ครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นเกม FC Mobile นะครับเป็นภาคที่1 ล้านนะครับโอ้โห ผมจะ ปิด ให้มิดนะครับตัวผมขอนอนแป๊บหนึ่งนะ มาครับ ตามหา ผมก็จะเล่นเป็น เชลซีนะครับ เชลซี100 ORVA OR อะไรวะเนี่ย รู้สึกงง
Find me when the lights go, when the lights go, when the lights go. Find me when the lights go. When the lights go, find me when the lights go.
ผมจะมาแข่งกับลิเวอร์พูลนะครับไปกันเลย มาครับ ตอนนี้ก็ส่งให้เพื่อนครับ เออ ปิดเสียงเพลงแล้วนะครับ มาครับ โอ้ยยิงไม่เข้าซะงั้น อึ๊บ มาครับ โอ้ย เข้าครับ สิบนะครับ อะไรวะ โอ้โห มาครับ ช็อตนี้แหลกครับ แหลกครับช็อตนี้เอา ไม่เอา ช็อตนี้ไม่เอาผมเอาดิครับ ช็อตนี้ไม่มีใครครับ เรียบร้อยครับซานเฮืองมินนะครับซัดด้วยซ้ายนะครับ ซัดด้วยซ้ายนะครับ เกือบเข้าสี่เหลี่ยมแล้ว3-1แล้วครับ เฮ้ย แหลกมากครับตอนนี้90 นาทีแล้วครับ ครบเวลาแล้วครับ เรียบร้อยครับ3-1ครับ มา นี่อะไร นี่คืออะไร ผมจะ พยายาม สู้กับไอ้แมนยูนี่ ผมไม่รู้ว่าผมจะชนะหรือเปล่า โอกาสผมก็มีไม่ค่อยเยอะด้วยสิ ดูตัวมันดิ ดูดิ โกมันอย่างเหนียวอะ ซานเฮอร์มินนะครับวิ่งมาแล้วครับ อ๋อกากาเอ้า ผมครับวิ่งมาแล้วครับ เอ้าใครไม่ล้ำหน้าวะ เฮ้ย กูขอมึง ไอ้หนุ่ม โอ้ยแหลกเกิน อุ้ย